สวัสดีนักลงทุนและสมาชิกทุกท่านวันนี้มาพบกับผมทัช บอลล้มโต๊ะอีกเช่นเคยในวันอาทิตย์ที่ สี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทัช บอลล้มโต๊ะได้ทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะฮะก็ในค่ำคืนนี้นะครับจะมีฟุตบอลทั้งหมด ห้า คู่ด้วยกันนะฮะที่จะมานำวิเคราะห์ให้กับนักลงทุนนะก็จะเป็นฟุตบอลที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับคู่ที่หนึ่งนะฮะจะเป็นฟุตบอลกันโชเซเรียอิตาลีนะฮะจะเป็นเอซีมิลานเปิดบ้านพบเจอกับเวโรนาและส่วนคู่ที่สองนะฮะจะเป็นฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับจะเป็นเรอัลมาดริดเปิดบ้านพบเจอกับแอตเลติกบิลเบาและคู่ที่สามจะเป็นวิยาเรอัลเปิดบ้านพบเจอกับแอตเลติโกมาดริดและคู่ที่สี่จะเป็นเรอัลโซเซียดัดเปิดบ้านพบเจอกับเซบีย่าและคู่ที่ห้าจะเป็นเซลตาบิโก้นะฮะเปิดบ้านพบเจอกับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับก็ต้องมาดูว่าทั้งหมดห้าคู่นี้ถ้าจะให้ไปที่คู่ไหนนะครับในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะฮะและก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์บอลในวันนี้เรามาสรุปผลบอลในคู่เมื่อคืนกันก่อนนะครับที่ทัดให้ไปทั้งหมดสี่คู่นะฮะก็มาดูว่าผลประกอบการจะเป็นยังไงนะฮะในคู่ที่หนึ่งจะเป็นเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านพบเจอกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในคู่นี้ทัดก็ให้ไปที่ทีมเยือนอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผลปรากฏว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะเก็บชัยชนะจากปีศาจแดงไปทั้งหมดสองประตูต่อหนึ่งนะครับก็จะเป็นฝ่ายของ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะที่คว้าแชมป์ เอฟ เอ ไปได้นะครับแต่แฮนดิแคปก็เสมอไปนะฮะก็ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะครับส่วนคู่ที่สองจะเป็นโตริโนเปิดบ้านพบเจอกับอินเตอร์มิลานในคู่นี้ทัดก็ให้ไปที่ทีมเยือนอย่างอินเตอร์มิลานนะครับผลปรากฏว่าก็มาตามนัดที่เราวิเคราะห์ไว้ในหน้าช่อง YouTube นี้จริงๆนะครับก็จะเป็นอินเตอร์มิลานที่บุกไปเก็บชัยชนะจากโตริโนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็หวานเจี๊ยบกันไปเลยนะฮะในคู่นี้ส่วนคู่ที่สามจะเป็นเอมโปลีเปิดบ้านพบเจอกับลาซิโอในคู่นี้ก็มาตามนัดที่เราวิเคราะห์ไว้ในหน้าช่อง YouTube นี้นะครับจะเป็นลาซิโอที่บุกไปเก็บชัยชนะจากเอมโปลีที่สองประตูต่อศูนย์นะฮะก็หวานเจี๊ยบและทำกำไรรับทรัพย์ให้กับนักลงทุนไปอีกหนึ่งคู่นะครับส่วนคู่ที่สี่คู่สุดท้ายนะจะเป็นเคโมเนเซ่เปิดบ้านพบเจอกับซาเลนิตาน่านะครับในคู่นี้ทัดก็ให้ไปที่ทีมเยือนอย่างซาเลนิตาน่านะผลปรากฏว่า เคโมเนเซ่นะครับมีลูกไม้ลูกเด็ดกว่าซาเลนิตาน่านะฮะก็สามารถเก็บชัยชนะในบ้านไปทั้งหมดสองประตูต่อศูนย์นะครับและคู่นี้ก็ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนนะฮะก็ให้ไปทั้งหมดสี่คู่ก็เข้าไปทั้งหมดสามคู่พลาดไปเพียงแค่หนึ่งคู่นะฮะที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะครับก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ถ้าจะให้ไปที่คู่ไหนก็ต้องมาติดตามชมกันนะฮะและต่อมานะครับเรามาเริ่มวิเคราะห์ในคู่ที่หนึ่งของรายการในค่ำคืนนี้กันเลยนะฮะจะเป็นเอซีมิลานนะครับที่อยู่อันดับสี่ของตารางเปิดบ้านพบเจอกับเวโรนาที่อยู่อันดับสิบเจ็ดของตารางมีคะแนนทั้งหมดสามสิบเอ็ดแต้มแข่งไปทั้งหมดสามสิบเจ็ดนัดชนะเจ็ดเสมอสิบแพ้ไปยี่สิบนัดนะฮะและอัตราการชนะอยู่ที่ สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมในบ้านแข่งไปทั้งหมดสิบเก้าชนะหกเสมอสามแพ้ไปที่สิบและอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมนอกบ้านแข่งไปทั้งหมด สิบแปด นัดชนะ หนึ่ง เสมอ เจ็ด แพ้ไปที่ สิบ และอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ฮะ ก็ถือว่าอัตราการชนะน้อยมากเลยนะครับในเกมเยือนของพวกเขา ส่วน หก นัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ไปที่ สาม และอัตราการชนะอยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องมาดูว่าเวโรนาในค่ำคืนนี้จะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรที่จะสามารถบุกไปเก็บชัยชนะจาก เอซีมิลานในค่ำคืนนี้ได้ เราก็ต้องมาลุ้นเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับเวโรนาในค่ำคืนนี้นะส่วนฝั่งของ เอซีมิลานนะครับที่อยู่อันดับ สี่ ของตารางก็จะมีคะแนนทั้งหมด หกสิบเจ็ด แต้มแข่งไปทั้งหมด สามสิบเจ็ด นัด ชนะ สิบเก้า เสมอ สิบ แพ้ไปที่ แปด และอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมในบ้านนะฮะแข่งไปทั้งหมด สิบแปด นัดชนะ สิบสอง เสมอ สี่ แพ้ไปที่ สอง และอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วนเกมนอกบ้านแข่งไปทั้งหมด สิบเก้า นัดชนะ เจ็ด เสมอ หก แพ้ไปที่ หก และอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และ หก นัดหลังสุดของพวกเขานะสามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด สาม เสมอ สอง แพ้ไปที่ หนึ่ง และอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างมากพอสมควรนะในฝั่งของ เอซีมิลานนะก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้พวกเขาจะสามารถเก็บชัยชนะในนัดสุดท้ายของลีกได้หรือไม่ก็ต้องลุ้นเชียร์กันครับ และต่อมาเรามาดูสถิติในการพบเจอกันของทั้งสองทีมใน สิบ นัดหลังสุดกันบ้างนะฮะจะเป็น เอซีมิลานนะครับที่สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด เจ็ด นัดด้วยกัน และจะเป็นเวโรนาที่สามารถเก็บชัยชนะจาก เอซีมิลานไปเพียงแค่ หนึ่ง นัดเท่านั้นฮะและเสมอกันที่ สอง นัด ก็ยังถือว่า สิบ นัดหลังสุดของพวกเขาพบเจอกันทีไรก็จะเป็น เอซีมิลานที่ดูดีกว่า เวโรนาอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของ เอซีมิลานฮะจะสามารถเก็บชัยชนะและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันครับ และต่อมาเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของ เอซีมิลานกันบ้างนะ ใน สิบ นัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด สี่ เสมอ สาม แพ้ไปที่ สาม และอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาที่ทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ที่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ ก็ต้องดูว่าในค่ำคืนนี้พวกเขาจะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่นะฮะ และเรามาดูเวโรนากันบ้างนะครับ ใน สิบ นัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด สาม เสมอ สาม แพ้ไปที่ สี่ และอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาที่ทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะที่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะครับ ก็มาดูว่าเวโรนาในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บชัยชนะในนัดสุดท้ายของตัวเองได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับ และต่อมานะฮะเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ เริ่มจาก เอซีมิลานเลยนะฮะ ในค่ำคืนนี้ก็จะใช้กองหน้าหนึ่งตัวนะครับ เป็นหน้าเป้านะฮะ จะใช้โอลิเวอร์ชิลูนะฮะ และกองกลางก็จะใช้กองกลาง ห้า ตัวกองหลัง สี่ ตัวนะครับ ที่จะเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ที่จะลงไปฟาดแข่งกับ เวโรนาในค่ำคืนนี้นะฮะส่วนผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของพวกเขาก็จะมีทั้งหมดสองตัวด้วยกันที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้นะฮะและระบบแผนการเล่นของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะใช้ระบบแผนการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับที่จะลงไปฟาดแข่งกับเวโรนาในค่ำคืนนี้ส่วนรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของเวโรนานะฮะก็จะใช้กองหน้าทั้งหมดสามตัวกองกลางสี่ตัวและกองหลังสามตัวนะฮะในค่ำคืนนี้เวโรนาก็จะเน้นในเกมบุกมากขึ้นนะครับก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้พวกเขาจะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่ส่วนผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของพวกเขานะก็จะมีทั้งหมดเจ็ดตัวด้วยกันที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้และระบบแผนการเล่นก็จะใช้ระบบแผนการเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับที่จะลงไปฟาดแข่งกับเอซีมิลานในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาดูว่าทั้งสองทีมนี้ในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะและต่อมาเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างนะครับจะเป็น เอซีมิลานที่ต่อให้กับเวโรนาที่ ศูนย์จุดห้า หรือครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดห้า หรือ สอง ลูกครึ่งและเรทราคาในคู่นี้ถ้ายังมองว่าเจ้าบ้านอย่าง เอซีมิลานน่าจะดูดีกว่าเวโรนาอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะเป็นนัดสุดท้ายของพวกเขานะที่จะปิดฤดูกาลในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาดูว่า เจ้าบ้านนะฮะจะสามารถเก็บชัยชนะให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับและในคู่นี้ทัดขอเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างเอซีมิลานนะคิดว่าทำกำไรให้กับนักลงทุนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนคู่ที่สองนะฮะจะเป็นฟุตบอลลีกลาลิก้าสเปนนะจะเป็นเรอัลมาดริดนะฮะที่อยู่อันดับสองของตารางเปิดบ้านพบเจอกับแอตเลติกบิลเบาที่อยู่อันดับเจ็ดของตารางมีคะแนนทั้งหมดห้าสิบแต้มแข่งไปทั้งหมดสามสิบเจ็ดนัด ชนะสิบสี่เสมอแปดแพ้ไปที่สิบห้าและอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมในบ้านแข่งไปทั้งหมดสิบเก้าชนะแปดเสมอสามแพ้ไปที่แปดและอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมนอกบ้านแข่งไปทั้งหมดสิบแปดชนะหกเสมอห้าแพ้ไปที่เจ็ดและอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับและหกนัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปที่สี่และอัตราการชนะอยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ต้องมาดูว่าแอตเลติกบิลเบาในค่ำคืนนี้จะสามารถบุกไปเก็บชัยชนะจากเรอัลมาดริดได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับส่วนฝั่งของเรอัลมาดริดนะฮะที่อยู่อันดับสองของตารางก็จะมีคะแนนทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดแต้มแข่งไปทั้งหมดสามสิบเจ็ดนัดชนะยี่สิบสี่เสมอห้าแพ้ไปที่แปดและอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วนเกมในบ้านแข่งไปทั้งหมดสิบแปดนัดชนะสิบสามเสมอสี่แพ้ไปที่หนึ่งและอัตราการชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมนอกบ้านแข่งไปทั้งหมดสิบเก้านัดชนะสิบเอ็ดเสมอหนึ่งแพ้ไปที่เจ็ดนะฮะและอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนหกนัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดสี่เสมอศูนย์แพ้ไปที่สองและอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าค่อนข้างมากพอสมควรก็ต้องมาดูว่าเรอัลมาดริดในค่ำคืนนี้นะฮะในนัดสุดท้ายของพวกเขาจะสามารถเก็บชัยชนะปิดฤดูกาลนี้ได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันครับและต่อมาเรามาดูสถิติในการพบเจอกันของทั้งสองทีมในสิบนัดหลังสุดกันบ้างนะฮะก็จะเป็นเรอัลมาดริดนะครับที่สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดเจ็ดนัดด้วยกันและจะเป็น แอตเลติกบิลเบาที่สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดสองและเสมอกันที่หนึ่งครั้งนะครับก็ยังถือว่าสิบนัดหลังสุดของพวกเขาพบเจอกันทีไรก็จะเป็นเรอัลมาดริดที่ดูดีกว่าแอตเลติกบิลเบาอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องมาดูว่าทั้งสองทีมนี้นะครับคืนนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะและต่อมาเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของเรอัลมาดริดกันบ้างนะฮะในสิบนัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดห้าเสมอหนึ่งแพ้ไปได้สี่และอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาที่ทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาสูงต่ำอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ยังถือว่าเรอัลมาดริดนะครับค่อนข้างที่จะทำผลงานและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้น้อยพอสมควรเลยนะครับก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้พวกเขาจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ส่วนฝั่งของแอตเลติกบิลเบานะครับในสิบนัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปที่ห้าและอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาที่ทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรนะฮะก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของพวกเขาจะสามารถเก็บชัยชนะและปิดฤดูกาลนี้ได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับและต่อมาเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับเริ่มจากที่เรอัลมาดริดนะฮะในค่ำคืนนี้ก็จะใช้กองหน้าสามตัวกองกลางสามและกองหลังสี่ตัวนะครับก็จะจัดมาเต็มสูบหรือว่าเต็มระบบเลยนะในนัดสุดท้ายนี้ของพวกเขาก็จะเป็นสิบเอ็ดตัวจริงที่จะลงไปฟาดแข้งในค่ำคืนนี้กับแอตเลติกบิลเบานะครับก็ต้องมาดูว่าพวกเขาจะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่และผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของพวกเขาก็ไม่มีใครเป็นผู้เล่นบาดเจ็บนะและระบบแผนการเล่นก็จะใช้แผนระบบการเล่น สี่ สาม สาม ที่จะลงไปฟาดแข้งในค่ำคืนนี้ส่วนรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของแอตเลติกบิลเบาก็จะใช้กองหน้าหนึ่งตัวนะฮะเป็นหน้าเป้านะครับและกองกลางห้าตัวกองหลังสี่ตัวนะครับที่จะเป็นสิบเอ็ดตัวจริงของพวกเขาที่จะไปออกศึกกับเรอัลมาดริดในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาดูว่าสิบเอ็ดตัวจริงของพวกเขาจะสามารถเก็บชัยชนะในนัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้ได้หรือไม่ส่วนผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆก็จะมีทั้งหมดสามตัวด้วยกันที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้และระบบแผนการเล่นก็จะใช้ระบบแผนการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะที่จะลงไปฟาดแข่งกับเรอัลมาดริดในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาดูว่าทั้งสองทีมนี้นะครับในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองทีมกันด้วยนะครับและต่อมานะฮะเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างนะครับจะเป็นเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดนะที่ต่อให้กับแอตเลติกบิลเบาที่ ศูนย์จุดห้า หรือครึ่งลูกราคาสูงต่ำอยู่ที่สามลูกนะครับและถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้ถ้าจังมองว่าในค่ำคืนนี้นะของเรอัลมาดริดนะครับจะดูจากตัวนักเตะนะฮะจัดมาเต็มสูบและเต็มระบบเลยนะครับคิดว่าไม่แพ้ในบ้านตัวเองอย่างแน่นอนนะครับและในคู่นี้ถ้าจังมองว่าเรอัลมาดริดสามารถเก็บชัยชนะในบ้านตัวเองได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและในคู่นี้ถ้าขอเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดนะคิดว่าไม่แพ้ในบ้านทำกำไรให้กับนักลงทุนนะครับส่วนคู่ต่อมานะฮะจะเป็นบียาเรอัลนะฮะที่อยู่อันดับห้าของตารางเปิดบ้านพบเจอกับแอตเลติโกมาดริดที่อยู่อันดับสามของตารางมีคะแนนทั้งหมดเจ็ดสิบหกแต้มแข่งไปทั้งหมดสามสิบเจ็ดนัดชนะยี่สิบสามเสมอเจ็ดแพ้ไปที่เจ็ดและอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเกมในบ้านแข่งไปทั้งหมดสิบเก้าชนะสิบ สาม เสมอ สาม แพ้ไปที่ สาม และอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมนอกบ้านแข่งไปทั้งหมด สิบแปด นัดชนะ สิบ เสมอ สี่ แพ้ไปที่ สี่ และอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าค่อนข้างมากพอสมควรส่วน หก นัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ไปที่ หนึ่ง และอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ต้องมาดูว่าแอตเลติโกมาดริดในค่ำคืนนี้จะสามารถบุกไปเก็บชัยชนะจากบียาเรอัลในนอกบ้านได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับส่วนฝั่งของบียาเรอัลนะฮะที่อยู่อันดับห้าของตารางก็จะมีคะแนนทั้งหมด หกสิบสาม แต้มแข่งไปทั้งหมด สามสิบเจ็ด นัดชนะ สิบเก้า เสมอ หก แพ้ไปที่ สิบสอง และอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมในบ้านแข่งไปทั้งหมด สิบแปด นัดชนะ สิบสอง เสมอ สอง แพ้ไปที่ สี่ และอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมนอกบ้านแข่งไปทั้งหมด สิบเก้า นัดนะสามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด เจ็ด เสมอ สี่ แพ้ไปที่ แปด และอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วน หก นัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ไปที่ หนึ่ง นัด และอัตราการชนะของพวกเขาอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้บียาเรอัลจะสามารถเก็บสามแต้มในบ้านตัวเองในนัดสุดท้ายได้หรือไม่นะฮะก็ต้องลุ้นเชียร์กันนะครับและต่อมานะฮะเรามาดูสถิติในการพบเจอกันของทั้งสองทีมใน สิบ นัดหลังสุดกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นบียาเรอัลนะฮะที่สามารถเก็บชัยชนะจากแอตเลติโกมาดริดไปทั้งหมด สอง นัดด้วยกันและจะเป็นแอตเลติโกมาดริดนะฮะที่สามารถเก็บชัยชนะจากบียาเรอัลไปทั้งหมด สาม นัดด้วยกันนะฮะและก็จะเสมอไปทั้งหมด ห้า นัดนะครับก็ยังถือว่า สิบ นัดหลังสุดของพวกเขาพบเจอกันทีไรก็ยังสูสีคู่คี่กันนะก็ต้องมาตัดสินว่าในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะและเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของบียาเรอัลกันบ้างนะครับใน สิบ นัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด หก หก นัดนะเสมอ หนึ่ง แพ้ไปที่ สาม และอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาที่ทำกำไรให้กับนักลงทุนก็อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะราคาสูงต่ำอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ถือว่าบียาเรอัลค่อนข้างทำกำไรให้กับนักลงทุนได้มากพอสมควรส่วนฝั่งของแอตเลติโกมาดริดนะฮะใน สิบ นัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด หก เสมอ หนึ่ง แพ้ไปที่ สาม และอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาที่ทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำก็อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็ค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนมากพอสมควรนะฮะทั้งคู่เลยนะครับก็ต้องมาดูว่าทั้งสองทีมนี้นะครับคืนนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองทีมกันด้วยนะครับและต่อมานะฮะเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของทั้งสองทีม กันบ้างนะครับเริ่มจากฝั่งของบียาเรอัลนะฮะในค่ำคืนนี้ก็จะใช้กองหน้าหนึ่งตัวนะครับเป็นหน้าเป้านะฮะจะใช้แจ็คสันเป็นหน้าเป้านะครับและผู้เล่นกองกลางก็จะใช้กองกลางห้าตัวและกองหลัง สี่ตัวนะครับที่จะเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ที่จะลงไปฟาดแข่งกับแอตเลติโกมาดริดในค่ำคืนนี้นะฮะส่วนผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆก็จะมีทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันถูกโทษแบนหนึ่งตัวนะครับที่ยังไม่สามารถลงเล่นในค่ำคืนนี้ได้และระบบแผนการเล่นก็จะใช้ระบบแผนการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับที่จะลงไปฟาดแข่งกับตาหมีแอตเลติโกมาดริดในค่ำคืนนี้นะครับส่วนฝั่งของแอตเลติโกมาดริดในค่ำคืนนี้ก็จะใช้กองหน้าสองตัวนะฮะจะใช้โมราต้าและกิสมันนะครับเป็นสองตัวกองหน้าที่จะลาดตะข่ายให้กับแอตเลติโกมาดริดในค่ำคืนนี้นะฮะส่วนผู้เล่นกองกลางก็จะใช้กองกลางห้าตัวและกองหลังสามตัวนะครับที่จะเป็นสิบเอ็ดตัวจริงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ที่จะลงไปฟาดแข่งกับ บียาเรอันนะฮะก็ต้องมาดูว่าสิบเอ็ดตัวจริงของพวกเขาในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บสามแต้มในนอกบ้านได้หรือไม่ก็ต้องลุ้นเชียร์กันครับส่วนผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆก็จะมีทั้งหมดสามตัวด้วยกันและถูกโทษแบนหนึ่งตัวนะครับที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้นะฮะและระบบแผนการเล่นของพวกเขานะครับก็จะใช้ระบบแผนการเล่น สาม ห้า สองนะที่จะลงไปฟาดแข่งกับบียาเรอันในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาดูว่าทั้งสองทีมนี้ในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องลุ้นเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองทีมกันด้วยนะครับและต่อมาเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างนะฮะและเรทราคาในคู่นี้จะออกมาที่ราคาเสมอราคาสูงต่ำอยู่ที่สามลูกและถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้นะครับเป็นเรทราคาเสมอถ้ายังมองว่าตาหมีแอตเลติโกมาดริดในค่ำคืนนี้น่าจะไม่แพ้ให้กับบียาเรอันอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็ไม่แน่นะฮะบียาเรอันเล่นในบ้านค่อนข้างเล่นดีพอสมควรนะครับแต่ถ้ามองในการทำกำไรทัดยังมองว่าแอตเลติโกมาดริดในค่ำคืนนี้นะครับคิดว่าทำกำไรให้กับนักลงทุนได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะและในคู่นี้ทัดขอเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างแอตเลติโกมาดริดนะครับคิดว่าทำกำไรให้กับนักลงทุนได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วนคู่ที่สี่นะครับจะเป็นเรอัลโซเซียดัดนะเปิดบ้านพบเจอกับเซบีย่าที่อยู่อันดับสิบเอ็ดของตารางนะครับก็จะมีคะแนนทั้งหมด สี่สิบเก้า แต้มแข่งไปทั้งหมด สามสิบเจ็ด นัดชนะ สิบสาม เสมอ สิบ แพ้ไปที่ สิบสี่ และอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมในบ้านแข่งไปทั้งหมด สิบเก้า ชนะ เจ็ด เสมอ ห้า แพ้ไปที่ เจ็ด และอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมนอกบ้านแข่งไปทั้งหมด สิบแปด นัดชนะ หก เสมอ ห้า แพ้ไปที่ เจ็ด และอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ และ หก นัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด สอง เสมอ สอง แพ้ไปที่ สอง และอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องมาดูว่าแชมป์ยูโรป้าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนนี้นะฮะฝั่งของเซบีย่านะจะสามารถบุกไปเก็บชัยชนะจากเรอัลโซเซียดัดที่อยู่อันดับสี่ของตารางได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับส่วนฝั่งของเรอัลโซเซียดัดนะที่อยู่อันดับสี่ของตารางก็จะมีคะแนนทั้งหมด หกสิบแปด แต้มแข่งไปทั้งหมด สามสิบเจ็ด นัดชนะ ยี่สิบ เสมอ แปด แพ้ไปที่ เก้า และอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมในบ้านแข่งไปทั้งหมด สิบแปด นัดชนะ สิบ เสมอ ห้า แพ้ไปที่ สาม และอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมนอกบ้านแข่งไปทั้งหมด สิบเก้า นัดชนะ สิบ เสมอ สาม แพ้ไปที่ หก และอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับและ หก นัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ไปที่ หนึ่ง และอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างมากพอสมควรก็ต้องมาดูว่าเรอัลโซเซียดัดในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บชัยชนะในบ้านตัวเองได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันครับและต่อมานะฮะเรามาดูสถิติในการพบเจอกันของทั้งสองทีมใน สิบ นัดหลังสุดกันบ้างนะครับจะเป็นเรอัลโซเซียดัดที่สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดหนึ่งนัดด้วยกันและเสมอกันไปทั้งหมด สี่ นัดนะฮะและที่เหลือ ห้า นัดนะฮะก็จะเป็นเซบีย่านะครับที่สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด ห้า นัดด้วยกันนะครับก็ถือว่า สิบ นัดหลังสุดของพวกเขาพบเจอกันทีไรก็ยังจะเป็นเซบีย่าที่ดูดีกว่าและเหนือกว่านิดนึงนะฮะก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะนะครับและเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของเรอัลโซเซียดัดกันบ้างนะครับใน สิบ นัดหลังสุดของพวกเขาก็จัดว่าเด่นพอสมควรสามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด หก นัดเสมอ สอง แพ้ไปที่ สอง และอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะและราคาที่ทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าค่อนข้างทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรส่วนฝั่งของเซบีย่านะในสิบนัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดสามเสมอห้าแพ้ไปที่สองนะฮะและจากการชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และราคาที่ทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าค่อนข้างน้อยพอสมควรนะที่ทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาดูว่าเซบีย่าในค่ำคืนนี้จะสามารถบุกไปเก็บชัยชนะได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับและต่อมาเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับเริ่มจากรายชื่อผู้เล่นของเรอัลโซเซียดัดกันบ้างเลยนะครับในค่ำคืนนี้ก็เรอัลโซเซียดัดจะใช้กองหน้าไปทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะและกองกลางก็จะใช้กองกลางสามและกองหลังสี่นะที่จะเป็นสิบเอ็ดตัวจริงของเขาที่จะลงไปฟาดแข่งกับเซบีย่าในค่ำคืนนี้และผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของพวกเขาก็จะมีทั้งหมดสามตัวด้วยกันและถูกโทษแบนหนึ่งตัวนะครับที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้และระบบแผนการเล่นของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะใช้ระบบแผนการเล่น สี่ สาม หนึ่ง สอง นะฮะที่จะลงไปฟาดแข่งกับเซบีย่าในค่ำคืนนี้ส่วนรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ฝั่งของเซบีย่านะก็จะใช้เอเนอรี่นะครับเป็นหน้าเป้าที่จะราดตะข่ายให้กับเซบีย่าในค่ำคืนนี้นะส่วนผู้เล่นกองกลางก็จะใช้กองกลางห้าตัวกองหลังสี่ตัวนะครับที่จะเป็นสิบเอ็ดตัวจริงของพวกเขาที่จะลงไปฟาดแข่งในค่ำคืนนี้และผู้เล่นบาดเจ็บของพวกเขาก็ไม่มีนะครับและจะมีผู้เล่นถูกโทษแบนหนึ่งตัวนะครับที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้ในค่ำคืนนี้และระบบแผนการเล่นก็จะใช้แผนระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับที่จะลงไปฟาดแข่งกับเรอัลโซเซียดัดในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาดูว่าทั้งสองทีมนี้ในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองทีมกันด้วยนะครับและต่อมาเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างนะฮะจะเป็นเรอัลโซเซียดัดนะฮะที่ต่อให้กับเซบียาที่ ศูนย์จุดห้า หรือครึ่งควบลูกนะฮะราคาสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดห้า หรือ สอง ลูกครึ่งและถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้นะครับทัดยังมองว่าแชมป์ยูป้าลีกนะฮะอย่างเซบียานะน่าจะสามารถบุกมาเก็บชัยชนะหรือไม่ก็เสมอกันที่ไป สอง ประตูต่อ สอง อย่างแน่นอนนะครับและชนะแฮนดิแคปให้กับนักลงทุนนะฮะและในคู่นี้นะครับทัดยังมั่นใจว่าแชมป์ยูป้าลีกในค่ำคืนนี้นะครับอย่างเซบียานะสามารถเก็บชัยชนะและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและในคู่นี้คู่ที่สี่ของรายการในค่ำคืนนี้ทัดขอฟันธงให้ไปที่ทีมเยือนอย่างเซบีย่านะฮะส่วนคู่ที่ห้านะครับจะเป็นเซลตาบิโก้นะฮะเปิดบ้านพบเจอกับเจ้าบรรทุมบาร์เซโลนาที่อยู่อันดับหนึ่งของตารางนะมีคะแนนทั้งหมดแปดสิบแปดแต้มแข่งไปทั้งหมดสามสิบเจ็ดนัดชนะยี่สิบแปดเสมอสี่แพ้ไปที่ห้าและอัตราการชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเกมในบ้านแข่งไปทั้งหมดสิบเก้านัดชนะสิบห้าเสมอสามแพ้ไปที่หนึ่งและอัตราการชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมเยือนนะครับแข่งไปทั้งหมดสิบแปดนัดชนะสิบสามเสมอหนึ่งแพ้ไปที่สี่และอัตราการชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนหกนัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดสี่เสมอศูนย์แพ้ไปที่สองและอัตราการชนะหรือว่าเรทราคานะก็อยู่ที่ ห หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในฝั่งของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะฮะส่วนฝั่งของเซลตาบิโก้นะครับที่อยู่อันดับสิบหกของตารางก็จะมีคะแนนทั้งหมดสี่สิบแต้มแข่งไปทั้งหมดสามสิบเจ็ดนัดชนะสิบเสมอสิบแพ้ไปที่สิบเจ็ดและอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับและส่วนเกมในบ้านนะครับแข่งไปทั้งหมดสิบแปดนัดชนะหกเสมอหกแพ้ไปที่หกและอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมนอกบ้านแข่งไปทั้งหมดสิบเก้าชนะสี่เสมอสี่แพ้ไปที่สิบเอ็ดและอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนหกนัดหลังสุดของพวกเขานะก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้สักนัดเลยนะครับดีที่สุดของพวกเขาก็เสมอที่หนึ่งนัดแพ้ไปที่ห้านัดนะฮะและอัตราการชนะอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องมาดูว่าเซลตาบิโก้ในค่ำคืนนี้จะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรที่จะสามารถบุกไปเก็บชัยชนะจากเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาในค่ำคืนนี้ได้นะครับและต่อมาเรามาดูสถิติในการพบเจอกันของทั้งสองทีมในสิบนัดหลังสุดกันบ้างนะจะเป็นเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะเก็บชัยชนะไปทั้งหมดห้านัดด้วยกันแล้วจะเป็นเซลตาบิโก้นะที่สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดสองนัดและเสมอกันที่สามนัดก็ยังถือว่าสิบนัดหลังสุดของพวกเขาพบเจอกันทีไรก็จะเป็นเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาที่ดูดีกว่าเซลตาบิโก้อย่างแน่นอนนะครับก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ทั้งสองทีมนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะและต่อมาเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของเซลตาบิโก้กันบ้างนะครับในสิบนัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปเพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเสมอสองแพ้ไปที่เจ็ดและอัตราการชนะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ และราคาสูงต่ำอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าค่อนข้างน้อยและทำกำไรให้กับนักลงทุนน้อยมากๆเลยนะครับส่วนฝั่งของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะฮะในสิบนัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดห้าเสมอสองแพ้ไปที่สามและอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และราคาทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนากับเซลตาบิโก้นะครับใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับเขาทั้งสองทีมในค่ำคืนนี้กันด้วยนะครับและต่อมาเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของเซลตาบิโก้กันบ้างนะก็จะใช้กองหน้าสองตัวนะครับและกองกลางสี่กองหลังสี่ที่จะเป็นสิบเอ็ดตัวจริงของพวกเขาที่จะลงไปฟาดแข้งกับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาในค่ำคืนนี้นะส่วนผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆก็จะมีทั้งหมดสามตัวด้วยกันที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้และระบบแผนการเล่นก็จะใช้แผนระบบการเล่น สี่ สี่ สอง ที่จะลงไปฟาดแข้งในค่ำคืนนี้นะครับส่วนฝั่งของ เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะฮะก็จะใช้กองหน้าสามตัวนะครับจะใช้เดมเบเล่เลวานดอฟสกี้และลาฟินยานะเป็นสามแนวหน้าที่จะลาดตะข่ายให้กับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะส่วนผู้เล่นกองกลางก็จะใช้กาบี้บุสเกตและก็เดยองนะครับเป็นสามตัวกองกลางที่จะขับเคลื่อนเกมในค่ำคืนนี้และผู้เล่นกองหลังก็จะใช้กองหลังสี่นะฮะก็ต้องมาดูว่าสิบเอ็ดตัวจริงของพวกเขาในค่ำคืนนี้จะสามารถบุกไปเก็บชัยชนะจากเซลตาบิโก้นอกบ้านได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะฮะและผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของพวกเขาก็จะมีทั้งหมดหนึ่งตัวด้วยกันที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้และระบบแผนการเล่นของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะใช้แผนระบบการเล่น สี่ สาม สาม ที่จะลงไปฟาดแข้งกับเซลตาบิโก้ในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาดูว่าทั้งสองทีมนี้ในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในค่ำคืนนี้นะครับและต่อมาเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างนะฮะและเรทราคาในคู่นี้นะครับจะออกมาที่ราคาเสมอหรือว่าราคาปอปอนะฮะก็ดูว่าเรทราคาในคู่นี้นะครับราคาแปลกๆนะฮะส่วนราคาสูงต่ำนะครับก็อยู่ที่ สองจุ จุดเจ็ดห้า หรือ สอง ลูกครึ่งควบสามนะและถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้นะครับทัดยังมองว่าเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะฮะสามารถเก็บชัยชนะจากเซลตาบิโก้ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและทำกำไรให้กับนักลงทุนนะและในคู่นี้ทัดขอเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับถ้าเรทในราคาคู่นี้นะฮะทัดยังมองว่าเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาทำกำไรให้กับนักลงทุนนะครับและในคู่นี้ทัดขอเชียร์ไปที่เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับในคู่ที่ห้าของรายการในค่ำคืนนี้ส่วนนักลงทุนคนไหนนะครับที่เห็นต่างจากทัดบอลลมโต๊ะก็สามารถคอมเมนต์ในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับหรือจะขัดจะสวนทัดก็ไม่ว่าจริงๆนะฮะและคู่ไหนที่ทัดวิเคราะห์และเป็นแนวทางให้กับนักลงทุนได้นะครับก็สามารถตามทัดบอลลมโต๊ะได้นะและก็อย่าลืมกดติดตามทัดบอลลมโต๊ะในหน้าช่อง YouTube ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆจากทัดบอลลมโต๊ะและทีเด็ดจากทัดบอลลมโต๊ะนะฮะและนักลงทุนคนไหนหรือคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปทัดบอลลมโต๊ะในค่ำคืนนี้คิดว่ามีประโยชน์และนำไปต่อยอดได้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทัดบอลลมโต๊ะได้ทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ทัดก็จะลาไปเพียงเท่านี้แล้วมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ